ก็สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคนนะก็ในวันนี้นะผมก็จะพาเอาตัวกากนะไปลง พี วี พี เพราะงั้นอย่าเพิ่งกดออกก่อนไปดูนะก็กดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติม Robux นะครับผมขอแนะนำร้าน Bunny Buck นะครับมีบริการเติม Robux rate ห้าถึง แปดจุดห้า นะครับยิ่งเติมเยอะยิ่งถูกนะครับทุกคนลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Bew PaKorn ด้วยนะ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูกผมขอแนะนำร้าน Majestic Shop นะครับไม่ว่าจะเป็นเกม Cookie Run Kingdom เกมเจ็ดบาป Genshin Impact หรือว่าเกมอื่นๆนะครับถูกกว่าเติมเองแน่นอนลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับวันนี้ผมก็มีสิ่งดีๆมานำเสนอนะครับนั่นก็คือร้าน Godzilla Shop นั่นเองนะครับมีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆเช่น Blox Fruits และ map อื่นๆอีกมากมายนะครับรับกดเพชร All Star Tower Defense rate แปดและยังรับกดผลปีศาจเงินม่วง game pass อี เอ็กซ์ พี และอื่นๆ rate แปดใน map Blox Fruits หรือว่า map อื่นๆอีกมากมายนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมบอกว่ามาจากช่อง Bew PaKorn ด้วยนะครับเพื่อแอดมินจะมีการลดราคาให้ด้วยนะ Godzilla Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับคลิกเลยกิ๊ก เอาล่ะครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่อง Bew PaKorn กันอีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้นะครับเราก็อยู่กับคุณใครวะ เออและในวันนี้นะครับผมก็จะมาพาตัวกากนะครับตัวกากนี่ไม่รู้ว่าตัวอะไรบ้างนะครับคือถ้าผมเปิดกระเป๋ามาเนี่ยเห็นตัวไหนกากนะครับผมจะหยิบเข้ามาใส่นะครับแล้วก็พาไปลง Infinity กันนะครับแล้วก็รวมกันว่าเราตัวกากของเราเนี่ยนะมันจะสามารถผ่านไปได้หรือเปล่านะครับผ่านไปได้กี่ wave อะไรอย่างนี้นะครับทุกคนนะก็เดี๋ยวเรามาเลือกตัวกากในกระเป๋าเราเลยดีกว่านะครับทุกคนโอเคผมคิดว่าเราน่าจะเริ่มจากข้างล่างครับแต่ว่าตัวกากนะครับที่มันอยู่ในกระเป๋าเนี่ยผมจะไม่เลือกใช้ไอ้พวกที่แบบเป็นตัวผสมอะไรอย่างนี้นะเราจะเลือกใช้ตัวที่เป็นตัวละครจากการ์ตูนอะไรประมาณนี้นะครับตัวแรกเลยผมเห็นแล้วนะครับโซโลมันจะไหวกันพวกวันนี้ผมว่าสิบ wave ก็น่าจะแตกแล้วไอ้พวกนี้นะครับโซโลอันนี้เป็นตัวแทนจากเรื่องวันพีซก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็ไอ้เจ้าตัวนี้เหรอครับตัวนี้คือมัน อะไรวะนะมันชื่อยูรุหรือเปล่าผมไม่ไม่รู้นะไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าผมจับใส่เลยละกันนะครับแล้วก็อุซบเนี่ยมันตัวตีอะไรวะเฮ้ยไอ้นี่มันตีแอร์นี่หว่าโอเคเรามีตัวจัดการตัวแอร์แล้วนะครับแล้วก็อุซบอืมอุซบพอก่อนเพราะว่าจากกลุ่มหมวกฟางเรามาหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็ มันต้องมาจากนารูโตะด้วยละครดังไม่ใช่ดิการ์ตูนดังนะครับล็อกลีแล้วก็น้องอะไรเนี่ยคือรู้สึกว่าตัวนี้ก็โหดอยู่นะแต่ผมจำไม่ได้ว่าน้องเขาชื่ออะไรผมไม่เคยดูอนิเมะเรื่องนี้ว่ะเอาละประมาณนี้นะครับโอ้โหรวมตัวกากผมบอกเลยไม่เคยมีใครใช้แน่ๆนะครับทีมนี้เดกุสามดาวหรอว่าไม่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 ผมคิดว่าเราจะต้องเอาตัวจากดราก้อนบอลมาหน่อยดีไหมว่าเราเอาเป็นโงกุลปะโงกุลสี่ดาวไหมอ่ะผมว่าผมเอาเป็นโงกุลสี่ดาวแล้วกันครับนี่เป็นไงรวมทีมกากครับ <laughs> ไม่เคยมีใครทำแน่ๆผมว่านะแล้วก็ถ้ารอด wave ยี่สิบได้เนี่ยผมว่าทีมนี้แม่งน่าจะสุดยอดละสุดจัดแล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะรอด wave ยี่สิบไปได้หรือเปล่านะทุกคนเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าทีมนี้เนี่ยจะเป็นยังไงโอเคไปกันเลยเอาละครับทุกคนเปิดต้นเกมมานะผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะวางใครดีครับแต่ก่อนอื่นผมขอวางบูม่าก่อนแล้วกันครับเพราะว่าก็เก็บตังค์ทันนะสำหรับใครที่กลัวว่าวางบูม่าแล้วจะเก็บตังค์ไม่ทันก็ไม่ต้องห่วงนะครับเปิดมาเราก็วางบูม่าก่อนเลยแล้วก็เราจะได้ตังค์ห้าสิบบาทนะครับนี่ เดี๋ยวผมขอเช็คดีๆก่อนดิโอ้วงโซโลก็ไม่ธรรมดานะวงโซโลก็ถือว่ากว้างอยู่นะครับทุกคนแล้วก็โหเจ้าตัวนี้อ๋ออันนี้ตีแอร์ไงแล้วก็โงกุลตัวนี้ล่ะโงกุลตัวนี้ก็ตีแอร์ครับแล้วก็ตัวนี้ผมว่าน่าจะเป็นตัวนี้นะครับเป็น the แบกให้กับทีมต้นเกมนะแล้วก็ล็อกลีโอ้โหเฮ้ยล็อกลีก็วงใหญ่นะแต่ว่าผมน่าจะเลือกเป็นตัวนี้นะครับน้องชื่ออะไรไม่รู้ต้องขอโทษด้วยนะครับสำหรับแฟนคลับของน้องนะ <laughs> ผมไม่รู้จริงๆว่ะเพื่อนๆก็นี่ครับจ่ายตังมาปุ๊บอัพบูมาได้อีกขั้นหนึ่งครับนี่ เราไม่ต้องรีบไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวผมบอกเลยนะว่าไอ้พวกเนี้ยเลเวลหนึ่งกันหมดเลยนะรวมทีมแบบกากจริงๆอันนี้คือแบบกากจริงกากจังนะครับขอตังก่อนขอตังก่อนโอเคตังมาแล้วผมก็วางเลยครับ นี่เฮ้ยตีทุกหนึ่งวินะทำ damage ทุกหนึ่งวิครับ damage สิบสี่เฮ้ยผมว่าใช้ได้นะครับนี่เป็น the แบกในตอนเริ่มเกมได้นะครับทุกคนเลือดพวกนี้มันเท่าไหร่อ่ะเลือดสี่สิบกว่าแต่ผมว่าน่าจะยังไหวอยู่ครับตัว the แบกของเราต้นเกมเออหนูมีลุงอยู่ตรงนี้นะหนูไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นนะ เดี๋ยวลุงจะพาหนูผ่านไปเองนี่หนูทำหน้าที่ของหนูไปให้ดีละกันไปอยากไปอยากโอ้ยคาคาชิก็ไม่รอดแต่ถ้ามาสามตัวเนี่ยผมว่าเริ่มเริ่มจะแย่แล้วเริ่มจะน่าเป็นห่วงแล้วครับเฮ้เดี๋ยวรอบหน้าผมอัพดีกว่าเริ่มอัพดีกว่าเพราะว่ามันเริ่มมากันทีๆแล้วครับทุกคนผมไม่รู้ว่ามันจะไหวหรือเปล่าเนี่ยนะ skip wave รัวๆครับสายของผมนี่คือแบบสาย skip wave รัวๆ damage ยี่สิบสี่แล้วก็จะตกประมาณคนละทีสองทีเอ้ยสามทีตัวละสองสามทีนะครับก็จะตายนะครับนี่เป็นไง นี่ตัวแบกต้นเกมเรา เอาเรื่องจัดเอาอยู่นะจะบอกให้เอาอยู่นะครับอย่าดูถูกน้องนะจะบอกให้ไม่ไม่ไม่ผมรอปั้นทีละตัวดีกว่าเว้ยคือตีหนึ่งวิเนี่ยมันตีไวมากเลยเว้ยทุกคนทำให้มอนเนี่ยวิ่งผ่านไปไม่ได้นะ คืออย่างตัวเนี้ยโดนตีแค่สองทีก็ตายแล้วครับโอเคเราก็อัพต่อครับนี่สามสิบสี่แล้ว หมุนเริ่มหมุนตีเริ่มมีการหมุนตีไม่ธรรมดาบอกเลยอุ้ยไหวว่ะ เราหยิบตัวแบกต้นเกมมาถูกตัวเฉย ปิงโอ้ย วงเพิ่มขึ้นครับ damage เยอะขึ้นครับแต่ว่าก็ยังตีหนึ่งวิเรื่อยๆนะครับถือว่าโอเคครับสำหรับตัวแบกต้นเกมของเรานะ หมุนตีหมุนตีไหนผมลองเปิดเอฟเฟกต์ดิมีเอฟเฟกต์ป่ะเชดอ๋อเป็นพายุนี่เอง โอเคเราก็ปล่อยน้องจัดการไปครับพายุทอร์นาโดน้องเอาอยู่เฮ้ยนี่มัน เอ โอ อี เชโดนี่ผมเพิ่งรู้เพิ่งเพิ่งเห็นครับมัน เอ โอ อี ทั้งวงนะเว้ยตอนนี้ผมก็มีน้องวางอยู่ข้างหน้านะก็เดี๋ยวผมจะวางตัวตีแอร์นะครับเนื่องจากว่าตัวแอร์เขามาแล้วนะเดี๋ยวเราวางเป็นโงกุลแล้วกันครับนี่ตีแอร์ไปนิดๆหน่อยๆแล้วก็เอาเป็นไอตัวนี้นะครับยืนข้างๆกันชื่ออะไรไม่รู้เรียกไอตัวนี้ก่อนเลยแล้วกันเรประมาณนี้นะครับเพื่อดักตัวแอร์นะนี่ครับไหวเปล่าวะอัพขั้นก่อนแล้วกันเชโด damage แปดสิบสามครับตัวแอร์เลือดโหร้อยแปดสิบกว่าไหวปะเนี่ยเฮ้ยไอตัวนี้มันตีไม่โดนเลยนี่หว่าเดี๋ยวนะออกมาทำไมเนี่ยผมว่าผมวางดักตรงนี้ก่อนเชื่อตัวแอร์มันแย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว โอเคครับเราเอาให้ตีตัวแอร์ก่อนแล้วกันเอาตีปะนั่นนะเอาเอาเอาตีดิตีดิเคยเคยตีตีตีโอ้โหโอเคเราก็มาวางดักตรงนี้ <laughs> ดักตัวแอร์ เพื่ออะไรวะนะโอเคแล้วผมก็จะวางน้องดักตรงนี้ก่อน นี่ผมเรียกว่าน้องแล้วกันเพราะผมไม่รู้ชื่อ อ่าประมาณนี้ครับโอเคแล้วครับทุกคนตอนนี้ผมคิดว่าผมน่าจะต้องจัดใหม่ว่ะ จัดให้มันดีกว่าเดิมนะครับผมว่าเอาโงกุลมาไว้อย่างนี้ดีกว่าครับนี่มันจะได้ตีช่วยนะครับผมว่าวงโงกุลเนี่ยจุดนี้น่าจะเป็นจุดที่ดีที่สุดนะครับเห็นไหมคือมันตีได้ข้างหน้าด้วยแล้วก็มาตรงนี้ด้วยอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ตีถึงข้างหลังด้วยนะครับ โอเคแล้วก็เรามาอัพตัวนี้ครับไอ้เจ้าแว่นนะครับไอ้แว่นผมเรียกไอ้แว่นแล้วกันอันนี้ก็ตีเดี่ยวเหมือนกันครับ โอเคแล้วเราก็ไปเอาน้องที่อยู่ข้างหลังมาตอนนี้จัดระเบียบใหม่ครับผมจะเอาน้องอยู่ทุกจุดทุกมุมนะครับเพราะว่าน้องจะทำ damage ได้ดีตอนที่แบบมอนมันเลี้ยวอะไรประมาณนี้นะผมจะไม่เอาน้องแบบกระจุกกันนะครับก็ค่อนข้างที่จะเป็น damage หลักอยู่สำหรับทีมเรานะครบแปดตัวครับเดี๋ยวเราลองวางล็อกลีก่อนเฮ้ยโซโลก่อนแล้วกัน คิดว่าโซโลน่าจะตีเป็นแบบไหนวะเฮ้ยโซโลก็ เอ โอ อี ว่ะทุกคน เฮ้ยนี่ผมมองข้ามโซโลได้ไงเนี่ยแต่ว่าโซโลก็ทำ damage ทุกสองวินะครับอาจจะทำ damage นานกว่าน้องนิดนึงแต่ว่าน้องก็ damage เยอะกว่าวงน้อยกว่าเฮ้ยมันก็พอๆกันครับถามว่าโซโลกากไหมผมว่าก็ไม่นะเว้ยเออไม่แย่นะ ผมว่าโซโลวางตรงนี้ได้ครับนี่เห็นไหมอ่าวางตรงนี้ได้ครับโซโลจะได้ปั่นปั่นโดนทั้งวงนะครับเป็นไงอาการน่าเป็นห่วงมากเลยทุกคน นี่ยืนรอบน้องเลยครับโซโลกี่ตัวแล้วหนอเฮ้ยผมสร้างบ้านช้าปะเนี่ยเราลืมตัวไงมันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะเว้ยมันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะตอนนี้คือเราต้องวางตัวดีๆนะครับมันไม่เหมือนเราเอาตัว meta มาอะไรเงี้ยทุกคนโอเคก็ยังไม่มีใครผ่านตรงนี้ไปได้ครับเดี๋ยวล็อกลีแล้วล็อกลีมีความสามารถยังไงวะขอดูล็อกลีแป๊บ ล็อกลีตีเดี่ยวว่ะทุกคนเพราะฉะนั้นตีเดี่ยวผมคิดว่านะเราเอาล็อกลีมาไว้ข้างหลังดีกว่าครับเพราะอะไรงั้นนะหรือก็เพราะว่าตัววิ่งมันจะได้เลิกวิ่งครับข้างหลังแล้วเราก็จะได้ใช้ล็อกลีนะครับเป็นตัวแบบเก็บตัวที่มันรอดมาเข้าใจปะเออเป็นเหมือนปราการด่านสุดท้ายนะครับสำหรับล็อกลีอ่ะพร้อมครับปราการด่านสุดท้ายสำหรับล็อกลีเนาะเช็คตัวละครโซโลไอแว่นล็อกลีน้องแล้วก็ มงกุฎโอเคครบครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะ รอดได้ไปถึงสักเท่าไหร่กันนะครับทุกคนนะมอนเริ่มเลือดโคตรเยอะเลยครับตัวแอร์นี่ยิ่งสำคัญเลยตัวแอร์มันจะ ไหวปะเนี่ย ล็อกรี damage แค่สี่สิบหกเองนะทุกคนดูดิ ขนาดตีเดี่ยวนะเว้ยเฮ้ยทำไม damage มันน้อยอย่างนี้ล่ะเพื่อนอุ้ย ผมว่าไม่น่ารอดตัวแอร์แล้วว่ะทุกคน แย่แล้ว เราแย่แล้วโอ้โอ้ no ไม่นะ เราจะมาแตกเพราะตัวแอร์จริงๆนะหรือผมว่าแตกแน่ไอ้เหี้ยแตกแน่ ไม่มี the แบกแล้วนะโอ้โห นี่แหละครับตัวกากครับเราต้องยอมครับ คือถ้าเข้าก็คือเข้าแหละเพราะตัวแอร์เราก็กากครับขนาดเราเอาตัวตีแอร์มาสองตัวแล้วนะเว้ยเรียบร้อยครับผมจะไม่สร้างแบบมาดงมาดักแล้ว เฮ้ย โอ้ยไม่ถึงสามสิบ wave เลยป่ะวะใช่ไหมเท่าไหร่วะผมลืมดูเอาละครับทุกคนก็พอดีเลยนะครับมันเป็นแบบว่ารอบแรกของวันนะครับสำหรับ Infinity เฮ้ยเราได้สามสิบสอง wave ว่ะก็ไม่ธรรมดานะครับสำหรับทีมกากของเราที่พาเราไปได้ถึงสามสิบสอง wave เลยนะครับทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับใครอยากให้ทำทีมอะไรหรือว่าอยากดูแบบไหนนะครับก็ช่วยกันคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวผมมาจัดให้นะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับพี่น้องประชาชนลงไปแล้วนะ